สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผมมื้อนี้ก็ มาพบพ้อกับผมคือเก่านะครับอัครวินทร์พากินพาทำนะครับผม มื้อนี้ครับผม นี่ครับพี่น้อง ผมมี ซอยจุครับผม เนื้อสดๆใหม่ๆเลยครับผม ฉลองห้าร้อย subscribe นะครับมื้อนี้มันต้องฉลองพี่น้องกว่าสิได้มาแต่ละ sub นะครับยากเย็นแสนเข็ญครับพี่น้องต้องให้ความสำคัญนะครับกับผู้สนับสนุนเฮานะครับผม ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันหลายๆนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม เอาครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ มากินกันเลยพี่น้องเฮากับซิมี่ ข้าวเหนียวคือเก่านะครับผม แจ่วนี่ครับพี่น้อง แจ่วเพลี้ยแจ่วดีขมๆพี่น้อง แล้วก็ ผักกาดขาว ผักกาดหินนะครับต้นหอมผักชีแล้วก็ มะระขี้นกพี่น้องกินกับกันนะครับ เอาครับพี่น้อง มาพี่น้องมา ผมก็สิซีมเนื้อก่อนนะครับผม นี่ แซ่บๆครับพี่น้องกินให้มีความสุขครับผม อืม แจ่วขมแซ่บพี่น้อง นี่สิเลย อืม ผมจะลองตับนะครับนี่ นี่ ตับสดๆนะครับ อืม อืม หวานจ่วยๆพี่น้อง สุดยอด แจ่วขุ่นๆครับผม นี่ คักเป็นครับ มะระขี้นกครับผม อืม มันขมพอดีครับผม หน่องไล่ มันติดมานะครับแต่นิดนึง ผักกาดหิน ตุยลงไปครับผม แซ่บคือเก่าพี่น้องแซ่บคือเก่า คักเป็นคัก เนื้อกับไม่ไหม้นะครับ สุดยอด เนื้อขาลายนิดเดียว อืม ใสๆเลยพี่น้อง ตับหวานเท่านะครับ นี่ ผมจิ้มไม่หลามยังแซ่บ ขุ่นๆเลยครับแจว แน่ ตอนนี้ไงนะครับ แต่บางๆมันเคี้ยวง่ายพี่น้อง สุดยอด เนื้อพันผักพี่น้อง นี่ ดีใจไรครับผมโอ้ ว่าไม่ได้หาหมื่นซับคุณครับ หาร้อยซับ ดีใจปานได้หาหมื่นซับพี่น้องเอ้ย อืม สุดยอด แค่นั้นต้นหอมก็ได้ นี่ พระเอกผมนะครับ กินซอยจุขาต้นหอมอะไรพี่น้อง นี่ครับ ก็ขออภัยนะครับ สำหรับคนที่ บ่กินดิบนะครับผม ก็สามารถให้กำลังใจกันได้คือเก่าพี่น้อง อืม เป็น วิถีชีวิตการกินนะครับผมของคนอีสานนะครับ วัฒนธรรมการกินพี่น้อง มาแต่โบราณโบราณนะครับผมกับบ่ว่ากันเนาะ มา อืม มันนี้กินในครัวพี่น้อง หั่นแล้วก็ ตั้งโต๊ะกินเลยครับผม ข้างนอกบ่ไหวครับ แมงวันหลายแห้งครับขนาดบ่มีขยะนะครับผม เนื้อก็นุ่มดีนะครับพี่น้อง บ่เหนียวนะครับ ผัดเลยครับ จัดให้พอดีคำ แล้วก็ตุ๋ยแจ่วขุนๆเฮา แล้วก็ อืม เปิดเท่านั้น มา จัดตับอีกจะคำพี่น้องนี่ ขออนุญาตใส่ซอสพี่น้องมา นี่นะ นี่ น้ำจิ้มมันยังได้หลายมันยังสะใจตับ นี่ครับ อืม บ่ค่อยขมพี่น้อง แต่อีก อีกแบบนึงนะครับ หน่วย ใหญ่กว่านี้นะครับผม ขมครับพี่น้องตัวนั้น โอ้ อากาศร้อนครับผมเหงื่อแตกซักเลยครับ น่องไล่นิดเดียวพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็ให้มา อะไรต้นหอม อ่ะเบิดเลยบ่ครับอืม อ่ะผักชีอะไรครับ อืม ห่อนครับพี่น้องโอ้ย ฝนตกแถมมันนี่ อืม สุดยอดพี่น้อง แจ่วก็แซ่บ เนื้อก็สดพี่น้องเอ้ย เบิดเท่านั้นอาหารอีสานบ้านเฮาครับผม อิ่มแล้วครับพี่น้อง มาครับผม คำส่งถ่ายพี่น้องนะครับ ตั้งเผ็ดตั้งแสบตั้งห่อนพี่น้องเอ้ย นี่ครับ อืม มา เขาเยอะคำครับผม อืม สุดยอด สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มาร่วม ฉลองความยินดีห้าร้อยซับกับบ่าวเอ็มนะครับผมก็ดีใจร้ายครับ สำหรับบ่าวเอ็มนะครับผมห้าร้อยซับก็ เป็นหยังที่ได้มายากเย็นแสนเข็ญนะครับผม ผู้ติดตามก็หายหลายนะครับมาเป็นสแปมก็หลายนะครับผมก็ แต่ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มา ผลักดันบ่าวเอ็มนะครับผมก็ขอให้ ทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง บ่เจ็บบ่จน บ่เจ็บบ่ไข้ สุขภาพแข็งแรงครับผมอายุมั่นขวัญยืนครับสำหรับคลิปนี้ก็ สิขอตัวไปอาบน้ำ ห่อนครับพี่น้องอาบน้ำพักผ่อนนะครับผม ก็ บ่มีหยังไรครับผมก็ขอขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง